สวัสดีเพื่อนแฟนแม้แฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้ก็ผมเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย โดยในวันนี้นะครับเราจะทำการรวบรวมสาระในอนิเมะหรือคือสาระในนิยายเล่มหนึ่งเนี่ยมาสปอยให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยมันข้ามอะไรไปบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นสาระไม่สำคัญมากนัก หรือสาระที่สำคัญนิดนึงนั่นแหละครับ โดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นตรงนั้นกัน มิคามิซาโตรุ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าซาโตรุของเราเนี่ยเคยมีแฟนมาแล้วถึง3คน และก็ถูกหักอกทั้ง3ครั้งเช่นกัน น่าสงสารเขานะครับ ในอนิเมะตอนที่1เนี่ยเขาก็จะบอกแค่ว่าริมุรุหรือก็คือซาโตรุของเราเนี่ยเป็นคนโสดซิ่งและยังไม่มีแฟน แท้จริงแล้วนั้นไม่ใช่นะครับ เขาเคยมีแฟนมาแล้วถึง3คนนั่นเอง เพียงแต่ณตอนปัจจุบันเนี่ยครับนั่นคือตอนที่ซาโตรุเนี่ยถูกแทงตายเนี่ยหรือคือตอนที่ทามุระเนี่ยมาหาเนี่ยณปัจจุบันตอนนั้นนะเขายังไม่มีแฟนนั่นเอง จึงกลายเป็นว่าซาโตรุของเราเนี่ยตายทั้งที่ยังโสดและยังไม่ได้สละซิงนั่นเองครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับ ไม่มีพันธะผูกพันในโลกนี้แล้วด้วยทำให้ไปเกิดในต่างโลกได้อย่างสบายใจ <laughs> น่าสงสารเขานะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าสกิลมหาปราชญ์ที่เป็นสกิลมาตรฐานของริมุรุแล้วก็เป็นสกิลที่ทำให้ริมุรุเนี่ยมาถึงปัจจุบันได้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างมากเลยนะครับ กว่าที่สกิลนี้นะครับหรือสกิลมหาปราชญ์เนี่ยจะเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของริมุรุอย่างมั่นคง ต้องกินเวลาถึง 90 วันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะครับสกิลนะครับไม่สามารถที่จะให้คำตอบในรูปแบบของการสนทนาได้ แต่ว่า unique skill มหาปราชญ์ของริมุรุเนี่ยต่างออกไปนะครับ เพราะว่านำส่วนหนึ่งของวจนะแห่งโลกเนี่ยมาปรับใช้ทำให้สามารถตอบคำถามในใจของริมุรุได้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่สะดวกสบายจนคิดว่าโกงเลยทีเดียว เมื่อเราพูดถึงวจนะแห่งโลก เราก็ต้องพูดถึงเสียงแห่งโลกนั่นเองครับ วจนะแห่งโลกหรือก็คือเสียงของโลก มันคือการที่โลกเนี่ยยอมรับสกิลหรือการวิวัฒนาการนั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการวิวัฒนาการหรือการได้รับสกิลหรือ unique skill พวกเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่เมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงของโลก ซึ่งแปลว่าโลกเนี่ยยอมรับการเติบโตของเราแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องของสลามกันบ้างเนาะ ความสามารถพิเศษของสลามนะครับ สลามเนี่ยก็เหมือนเป็นสัตว์เซลล์เดียวนั่นเองนะครับ ร่างทั้งร่างของสลามคือการรวมตัวกันของเซลล์ชนิดเดียวกัน แต่ละเซลล์จะเป็นเซลล์สมอง เป็นเซลล์รับรู้ความรู้สึก และยังเป็นกล้ามเนื้อ ด้วยเหตุนี้เซลล์ที่ทำหน้าที่ในการนึกคิดจึงผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อน นั่นจึงทำให้ริมุรุเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนอนหลับนั่นเอง หลายๆคนนะครับก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าริมูรุของเรานะครับไม่ได้เป็นอัจฉริยะอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ใจดีจนน่าจะโดนฆ่าเลยมากกว่านะครับ แต่ด้วยความสามารถของ skill อยู่หรือก็คือ unique skill มหาปราชญ์และ unique skill นักล่าเนี่ยมันทำให้ริมูรุเนี่ยเกรียนเลยก็ว่าได้ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะครับนั่นคือการที่ริมูรุเนี่ยดันปิ๊งไอเดียอะไรแปลกๆในต้นเกมหรือคือตอนต้นเรื่องนั่นแหละนั่นคือการเอาความสามารถของมหาปราชญ์มาลิงก์เข้ากับความสามารถในการล่าเหยื่อ คุณลองคิดดูสิครับ skill ที่สามารถโต้ตอบกับคุณได้และสามารถตอบคำถามทุกเรื่องกับคุณได้ มารวมกับ skill ในการกินอะไรเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเอาความสามารถนั้นมาเป็นของตัวเองได้ นี่สิครับมันถึงเรียกว่าโกงสุดๆไปเลยสำหรับริมูรุของเรา พอเราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ต้องบอกว่าริมูรุเนี่ยก็ดันโชคดีอีกนะครับที่ได้ไปเจอกับเผ่ามังกรที่มีแค่4ตัวบนโลกและยังไม่พอนะแค่นั้นนะและยังได้รับ name หรือคือได้รับชื่อเนี่ยมาจากมังกรเวรุโดราอีกด้วย นั่นนะครับทำให้ริมูรุของเราเนี่ย ไม่ใช่ monster ธรรมดาที่ไร้ชื่อแต่กลับเป็น monster ที่มีชื่อแล้วนั่นเองและรู้ไหมครับเพื่อนๆว่า monster ที่มีชื่อและไม่มีชื่อมันแตกต่างกันขนาดไหน monster ที่ไม่มีชื่อก็คือ monster ธรรมดาที่มีสติปัญญานั้นค่อนข้างต่ำแตกต่างจาก monster name ที่มีสติปัญญาที่สูงกว่า monster ทั่วไปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ monster ที่รับชื่อแล้วจะวิวัฒนาการนั่นเองจนเรียกได้ว่าแตกต่างจาก monster ธรรมดาทั่วไปหรืออาจจะมีผู้ที่แตกต่างออกไปอีกแขนงหนึ่งนั่นก็คือ Unique Monster ซึ่ง monster ตัวนั้นนะครับจะมีความสามารถที่ประหลาดราวกับว่ากลายพันธุ์อย่างกระทันหันซึ่งนานๆทีเนี่ยก็จะเกิดกำเนิดขึ้นมาณสถานที่ที่มีความเข้มข้นของแก่นเวทสูงนั่นเองกล่าวอีกหนึ่งความหมายก็คือ Unique Monster เนี่ยจะวิวัฒนาการมาจากการตั้งชื่อก็ได้หรือการอาบแก่นเวทก็ได้ แต่ในกรณีของริมูรุของเราเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าริมูรุของเราเนี่ยเป็นผู้กลับชาติมาเกิดแต่ว่าเกิดมาเป็น monster ที่เป็นสลามนั่นเอง แล้วในกรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่หาได้ยากมากๆเลยเป็นคำที่กล่าวออกมาจากปากของเวรุโดล่าเอง เพราะว่าการกลับชาติมาเกิดนะครับเป็นการที่เราเดินทางจากอีกโลกนึงมายังอีกโลกนึงซึ่งตามปกติแล้วนะครับดวงวิญญาณเนี่ยไม่สามารถที่จะทนต่อการเดินทางข้ามโลกได้นั่นเองดวงวิญญาณนะครับก็จะถูกแบ่งออกไปจนสูญเสียความทรงจำไปนั่นเองแต่เท่าที่รู้มานะครับริมูรุของเราเนี่ยมีความทรงจำที่ครบถ้วนและยังถือกำเนิดในฐานะปีศาจอีกต่างหากเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองเป็นตัวตนที่พิเศษเลยละพอเราพูดถึงคำว่าปีศาจเนี่ยเราก็ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับว่าปีศาจในที่นี้มันหมายถึงอะไร monster มันแปลว่าปีศาจอสูรสัตว์ประหลาดพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นนะครับ อะไรที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเราจะเรียกว่า monster หรือปีศาจนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ครับในนิยายเนี่ยมันแปลไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าปีศาจอสูร monster สัตว์ประหลาดเนี่ยมันคืออันเดียวกันหรือเปล่ามันคืออันเดียวกันแต่เพียงแค่ว่ามันเหมือนเป็นการแบ่งชนชั้นนั่นเองเนาะการแบ่งชนชั้นในที่นี้ครับมันก็เหมือนกับว่าคำว่า monster เนี่ยมันเป็นพวกปีศาจที่แบบว่าไม่มีความรู้มีสติปัญญาที่ต่ำนั่นเองจะเรียกว่า monster นั่นเองส่วน monster ที่มีสติปัญญาขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าปีศาจเพราะว่าปีศาจเนี่ยจะมีสติปัญญาขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรืออาจจะเรียกว่ามนุษย์มาร แต่ทีนี้เราจะมาแบ่งกันให้ชัดเจนดีกว่าเนาะว่าอะไรคืออะไรกันดีกว่า งั้นเราก็ต้องเริ่มต้นด้วย monster ที่ไม่มีชื่อนั่นเอง monster พวกนี้จะเป็น monster ระดับล่าง อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเป็นของกินเล่นน่ะในป่า เป็นสัตว์ที่อ่อนแอก็เหมือนกับพวกงู spider ที่อยู่ในถ้ำที่ริมุรุเคยกินเข้าไปนั่นแหละ พวกนี้อาจจะเรียกเป็น monster ได้ ต่อมาอีกหนึ่งชื่อเรียกนะที่เราเรียกได้ว่าอาจจะเป็น monster หรือไม่เป็น monster ก็ได้ก็คืออมนุษย์ อมนุษย์ในที่นี้ครับ มันก็เหมือนพวกเอลฟ์ฮอบบิทคนแคระนั่นเอง ซึ่งคนพวกนี้ครับก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นมนุษย์สักทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ monster สักทีเดียวเช่นกัน จึงเรียกว่าอมนุษย์ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีการสืบพันธุ์ได้ ก็มีลักษณะคล้ายๆมนุษย์นั่นเอง แต่กลุ่มคนพวกนี้นะครับไม่จัดว่าเป็นศัตรูของมนุษยชาตินะ ส่วนต่อมาครับนั่นก็คือกอบบิน ออค ลิซาแมน พวกนี้นะครับถือเป็นปีศาจและยังเป็นศัตรูต่อมนุษย์อีกต่างหาก แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มปีศาจกลุ่มนี้จะมีความสามารถในการสืบพันธุ์เช่นเดียวกับมนุษย์ หรือก็คือคล้ายๆกับมนุษย์นั่นแหละ ซึ่งมันยังมีอีกมากนะครับ เป็นเผ่าพันธุ์พวกนี้ซึ่งเป็นปีศาจที่อยู่ในระดับที่มีสติปัญญาระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้สูงมาก ต้องบอกก่อนนะครับว่าในป่าแห่งจูราเนี่ยยังมีอีกเยอะเลย ซึ่งไม่ได้กล่าวถึง ต่อไปนะครับ นั่นก็คือมนุษย์มาร มนุษย์มารนะครับ มันก็ให้อารมณ์ประมาณว่า เป็นสิ่งที่กำเนิดมาจากแกนเวท ปีศาจพวกนี้นะครับจะกลายพันธุ์อย่างกระทันหัน หรือก็คือมีการวิวัฒนาการนั่นเอง หรือจะวิวัฒนาการมาจากสัตว์ อสูร ซึ่งลักษณะพิเศษของพวกเขานะครับ ก็จะมีสติปัญญาที่มากขึ้น และมีความสามารถในการสืบพันธุ์อีกด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วครับมนุษย์มารระดับสูงเนี่ย ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวอยู่แล้ว ก็ได้แก่เผ่ามนุษย์ยักษ์ เผ่าผีดูดเลือด หรือเผ่าอสูร แม้ว่าพวกเขานะครับจะมีความสามารถในการสืบพันธุ์นะครับ แต่ก็ด้วยพลังที่ท่วมท้นเนาะ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องสืบพันธุ์ให้แบบว่าคนอื่นมาสืบต่อเจตนารมณ์อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยมีการสืบพันธุ์สักเท่าไหร่ จึงกล่าวได้ว่านะครับไอ้พวกที่มีสติปัญญาสูงๆมีความสามารถในการสืบพันธุ์และยังเป็นศัตรูกับมนุษยชาติเนี่ย จะถูกเหมารวมว่าเป็นเผ่าปีศาจนั่นเอง ซึ่งเป็นการเรียกเหมารวมนะ แต่ถ้าเราเจาะลึกเป็นตัวๆไปเนี่ยเราก็จะได้รู้นะว่าเผ่านี้เป็นเผ่าอะไร เผ่าผีดูดเลือด เผ่าอสูรอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้ว EP1 นะครับก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้เนาะ เราไปต่อ EP2 นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ